เกษตรกรต้อมนะครับ คือ วันนี้จะมา เสนอเทคนิคนิดหน่อยเกี่ยวกับการใส่ถุงดำเนาะ ปกติเมื่อก่อนนะผมจะใช้ช้อนปลูก ใส่ถุงดำนะ แบบนี้ แต่ว่าการที่เราใช้ช้อนปลูกเนี่ยครับมันจะต้องใช้ข้อมือถูกไหม พอเราใช้ข้อมือเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่า เราใช้ข้อมือโดยไม่จำเป็นครับ เพราะฉะนั้นผมที่อยากจะแนะนำคือใช้ถุงมือแทนดีกว่า เพราะว่าการที่เราใช้ข้อมือเยอะเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ข้อมือเราอักเสบ แล้วการที่ใช้ถุงมือใส่เนี่ยสะดวกมากๆเลยผมชอบมาก ก็เลยอยากจะ ให้ลองใช้เทคนิคนี้ดูครับรับรองติดใจแน่นอน เพราะว่า มันสะดวกมากเลย บ้านๆเลย อันนี้ที่ผมใส่ถุงดำนี่กะจะไปสัก ไม่รู้เหมือนกันเอาไปเยอะๆไปขโมยยอดกะเพราของป้าครับเขาปลูกไว้เยอะเลย เอามาแทนพวกที่ตายแล้วแล้วก็เผื่อว่าเดี๋ยวผมปลูกเพิ่มผมจะได้มีต้นไม้ต้นมันใช้ได้เลย ก็คิดว่า อาจจะทำเพิ่มอีกสัก2ถังนะเท่าที่มีอยู่ในบ้านไม่ได้ซื้อนะ ก็จะมีถังเก่าอีก2ถัง เอามาใช้ครับ คิดไว้อย่างนั้นนะถ้ามันแบบ โอเคมัน work แต่ผมว่ามันน่าจะ work แล้วนะผมชอบครับต้นถังคอนโดเนี่ยชอบมากเลย รู้สึกว่าไม่เหนื่อยเกินไป ไม่ แปลงเนี่ยสวยจริงครับแต่ว่ามันต้องทำรอบเดียวปุ๊บหมดเลย เหนื่อย แต่ถ้าเป็นถังเนี่ยเราทำวันละถังก็ได้ ไม่ยากไม่เย็นครับ ก็ทำแป๊บเดียวก็เสร็จ เพราะมันไม่นานมาก แล้วก็ประหยัดด้วยประหยัดมากจริงๆโอเคสวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นต้นกะเพราที่ผมไปจิกมาจากบ้านป้านะครับ เล่นเอาเกือบหมดสวนเลย ก็ได้ประมาณสัก50ต้นที่เอามาชำไว้ในถุงนะ ก็ต้นกะเพรานี่เป็นอะไรที่ชำแล้วง่ายมากๆชำยังไงก็ติดอะไรประมาณนั้นนะ ก็เขาจะเหี่ยวอย่างเงี้ยนะครับประมาณสัก 3-4 วันจากนั้นเขาจะตั้งตัวได้ละเอาไว้ในร่มสัก7 วัน 10 วันก็ได้ครับ แล้วค่อยเอาไปปลูกเนาะ ผมว่าสัก2 อาทิตย์แล้วกัน ไม่ใช่เอาไปปลูกสิ สัก 7 วัน 10 วันเสร็จปุ๊บก็ออกแดด ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะชำต้นไม้ผมครับ ก็จะชำไว้แบบนี้นะแล้วก็มารดน้ำเขาครับเช้าเย็น สวัสดีครับ